อ้าวข่าวนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบรับประทานประเภทย่างๆนะฮะโดยเฉพาะปลาหมึกย่าง
นี่
โอ้น้ำจิ้ม
นะฮะตามตลาด
ของชอบ
แซ่บ
ของชอบของสาวๆใช่ไหม
ของชอบ
ๆค่ะใช่จิ้มกับน้ำจิ้ม
ฮะแต่ว่าหมึกย่างที่ว่านี้ก็ไม่กินไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเป็นปลาหมึกชนิดต่อไปนี้เขาบอกว่าอันตรายมีพิษร้ายแรงกว่าพิษงูเห่าถึง
20 เท่านะ
20 เท่า
เท่า
อ้าวเขาเรียกว่าหมึกเพชฌฆาตหรือสวยสังหารอะไรอย่างเงี้ยนะ
สวยสังหารแหม <chuckles>
นี่นะครับเมื่อวานนี้เขาบอกว่าเนี่ยเขามีเรื่องราวจากเพจ Facebook ที่ชื่อว่ากรมทรัพยากรทางทะเลและก็ชายฝั่งได้โพสต์ภาพหมึกเสียบไม้นี่ท่านผู้ชมครับในลูกศร
สังเกตลูกศร
นี่หมึกเสียบไม้ของร้านร้านหนึ่งที่แม่ค้าเนี่ยนำมาเสียบไม้ขายในตลาดนัดตอนเย็น
อืม
ตลาดนัดแถวปทุมเนี่ย
ในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานี
เออ
นี่แหละที่ตั้งของ
ดี
Workpoint นี่แหละครับนี่เขาบอกว่าเนี่ยถ้าดูดีๆแล้วนะครับหมึกที่ว่านี้ไม่ใช่เป็นหมึกธรรมดาแน่นอนแต่ว่ามีการแซมหมึกบลูลิงนี่หมึกบลูลิงนะฮะซึ่งเขาบอกว่าเป็นปลาหมึกที่อันตรายที่สุดเนี่ยเสียบอยู่ในไม้ได้อย่างไรพี่ติ่งคุณสองครับ
อืม
ครับ
นี่นะครับเนี่ยหมึกบลูลิงเนี่ยโอ้มันหนักมากเลยทีนี้ในเพจของ
เออ
Facebook ระบุข้อความประมาณว่าทางสถาบันวิจัยทชเนี่ยได้รับแจ้งจากสาวรายหนึ่งชื่อว่าคุณจันทราพุ่มแจ่มบอกว่าเธอเนี่ยได้ไปเจอหมึกบลูริงเสียบไม้ปิ้งขายในตลาดนัดตอนเย็นอยู่ที่ปทุมธานีอยากจะให้หลีกเลี่ยงหน่อยหรือสังเกตดีๆเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้พ่อค้าแม่ค้านี่คัดแยกหมึกให้ดีก่อนจะเอามาเสียบไม้ย่างขาย
อืม
นี่นะฮะให้คัดแยกก่อนส่วนลูกค้าก่อนบริโภคเนี่ยก็ควรจะสังเกตลายปลาหมึกสักนิดหนึ่งถ้าพบหมึกนี่มีลายเป็นวงๆสีน้ำเงินทั่วตัวจนถึงเส้นหนวดใช่ไหมฮะก็ให้หลีกเลี่ยงด่วนเลยเพราะว่ามันอันตรายมากเนื่องจากพิษของหมึกบลูริงนี้ร้ายแรงมากขนาดปรุงสุกแล้วนี่พิษก็ยังไม่สลายว่าอย่างนั้น
โอ้โฮ
อ้าวคุณสองอธิบายหน่อยว่าหมึกบลูริงเนี่ยมันมีลักษณะเป็นอย่างไร
หมึกสายวงน้ำเงิน ต้องบอกแบบนี้ว่าเดี๋ยวนี้เขากำลังนิยมกินหมึกสายอะนะคะ ที่มันไปมีแบบตัวป้อมๆ แล้วก็มีหนวดยาวๆออกมา พอมาเสียบย่างเนี่ยอาจจะสับสนกับบลูลิง เพราะว่ามันเหมือนกันเลยกับหมึกสาย แต่มันจะมีจุดๆสีน้ำเงินเนี่ยเป็นจุดตัวโดดเด่นของมันเลยนะคะ
ครับ
จุดเด่นชัดตรงนี้ทำให้เราสังเกตได้ ที่สำคัญคือมันมีพิษผสมอยู่ในน้ำลายตัวมันด้วยค่ะ พิษของมันคือเตโตรโดท็อกซิน เป็นพิษชนิดเดียวกับที่อยู่ในปลาปักเป้าเลย มันร้ายแรงมากค่ะ
ครับ
ร้ายแรงกว่างูถึง 20 เท่า ร้ายแรงกว่างูเห่าด้วยนะคะ 20 เท่าเลยนะ
ครับ อันนี้พิษมันใช่ไหม
พิษมันค่ะ แล้วถ้าใครถูกมันกัดเนี่ย
ฮะ
คือตายได้ภายใน 2-3 นาทีเท่ากับสามารถฆ่าคนได้
โอ้ย
26 คนในคราวเดียว
โอ้โห
โอ้พิษมันร้ายแบบนั้นเลยค่ะ เพราะว่ามันไปออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทขัดขวางการสั่งงานของสมองไปยังกล้ามเนื้อ คือพิษที่โดนไปแล้วเนี่ย ถ้าใครถูกกัดเนี่ย ลักษณะคือเหมือนเป็นอัมพาตหายใจไม่ออกเลยค่ะ ตายได้เลยนะคะ แล้วถ้านำมาย่างเนี่ย
ครับ
อย่างที่พี่ติ๋งพี่แป๊ะบอกเลย คือย่างยังไงแล้วความร้อนก็ทำให้พิษของมันสลายไม่ได้
พิษยังอยู่
พิษยังอยู่ค่ะ แล้วปัจจุบันก็ไม่มียาแก้พิษต่อต้านใดๆด้วย ก็ต้องปฐมพยาบาลกันตามอาการเบื้องต้น ฉะนั้นเห็นแล้วว่าความอันตรายมันร้ายแรง พิษมันร้ายแรงแบบนี้ สังเกตสักหน่อยอาจจะต้องหลีกเลี่ยงแต่แหมบางทีอ่ะมันอยู่ในน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆแบบพี่ติ่งพี่แป๊ะไม่ทัน
โอ้โห
ครับ
มองอ่ะ
ใครจะไปสังเกตขนาดนั้นไปจับไม้มาก็จิ้มน้ำจิ้มปั๊บก็ใส่เข้าปากเลยเคี้ยว
<laughs> ใส่ไปเลยอ่ะ
ครับ
งึบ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 เลย
ไม่เกิน2 นาทีชักเลย
โอ้โหนะ
ครับ
บลูลิงนะ
ค่ะ
อ่ะ
นะฝากพ่อค้าแม่ค้าสังเกตด้วยนะคะอันตรายจริงๆหมึกบลูลิง